สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เขียนโดยดรเสรีวงษ์มณฑามานำเสนอครับ สำนึกประวัติศาสตร์สำนึกรักชาติ ทหารมีโครงการสอนประวัติศาสตร์ให้ครูและนักเรียนในสถานศึกษา มนุษย์สามกีบบางคนพอรู้เรื่องนี้จะเป็นจะตายแสดงความไม่พอใจและบอกว่า ไม่ใช่หน้าที่ของทหาร พวกเขาพูดผิดเพราะไม่มีความรู้ทหารเขามีหน้าที่ปกป้องบ้านเมืองดำรงอธิปไตยและความเป็นเอกราชของประเทศ ทหารเขามีความรู้ประวัติศาสตร์อย่างลึกซึ้งที่ทำให้ทหารเป็นคนที่จงรักภักดีเหมาะจะเป็นผู้สอนประวัติศาสตร์ด้วยสำนึกของความรักชาติ ดังนั้น โครงการทหารสอนประวัติศาสตร์จึงเป็นเรื่องที่ถูกต้อง และที่แน่ๆจะต้องดีกว่าการที่นักการเมืองบางพรรคบางกลุ่มและอาจารย์บางคนที่บิดเบือนประวัติศาสตร์ยัดเยียดข้อมูลให้เยาวชนชังชาติและมีทัศนคติเป็นปรปักษ์กับสถาบันพระมหากษัตริย์ ทำให้เยาวชนไม่ให้ความสำคัญกับรากเหง้าของความเป็นไทย ไม่สำนึกบุญคุณบูรพกษัตริย์ที่ทรงนำพาประเทศชาติให้มีการพัฒนาด้วยพระมหากรุณาธิคุณ เยาวชนบางกลุ่มบางพวกไม่มีความกตัญญูต่อบรรพชน ที่เสียสละแรงกายแรงใจรวมทั้งชีวิตและเลือดเนื้อเพื่อสร้างบ้านแปลงเมืองพัฒนาประเทศปกปักรักษาผืนแผ่นดินทองของไทยเอาไว้ให้ลูกหลานได้อยู่อาศัยอย่างร่มเย็น ที่ผ่านมา นักการเมืองและอาจารย์ที่ชังชาติและมีทัศนคติที่เป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ จัดกิจกรรมบรรยายในสถานศึกษาจัดทำค่ายเยาวชนบรรยายและทำกิจกรรมที่ทำให้เยาวชนมีทัศนคติและพฤติกรรมทางการเมืองที่เป็นอันตรายต่อความมั่นคงของประเทศ พวกเขาทำสิ่งเหล่านี้มาเป็นเวลานานแล้ว พอทหารมาสอนประวัติศาสตร์ให้ครูและนักเรียนรักชาติรักแผ่นดินกตัญญูรู้คุณพระมหากษัตริย์และบรรพชน ตัวตึงของสามกีบก็มีอาการเหมือนคนน้ำลายฟูมปาก และจะกระอักเลือดตาย ไม่เข้าใจจริงๆทำไมพวกเขากลัวที่จะมีทหารไปสอนให้เยาวชนรักชาติรักแผ่นดินและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ตลอดเวลามากกว่าเจ็ดร้อยปี สำหรับบรรดาสามกีบทั้งตัวตึงของพรรคตัวตึงของคณะและคณาจารย์ที่กำลังจะอกแตกตายที่รู้ว่า ทหารตระเวนสอนประวัติศาสตร์ให้ครูและนักเรียนรักชาติ จงสำเนียกไว้เถิดว่าการเรียนประวัติศาสตร์ก่อให้เกิดสำนึกความรักชาติความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ของชาติ ประวัติศาสตร์จะทำให้พลเมืองของประเทศเข้าใจรากเหง้าของความเป็นไทย เข้าใจวิวัฒนาการของวัฒนธรรม อุดมการณ์ทางการเมือง บรรทัดฐานของสังคม และจะทำให้เราลงคะแนนเสียงเลือกผู้แทนราษฎรที่มีความมุ่งมั่นในการทำงานการเมือง เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน ไม่หลงผิดไปเลือกนักการเมืองที่ชังชาติ มุ่งทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ และวัฒนธรรมอันเป็นอัตลักษณ์ที่ดีงามของประเทศ การสอนประวัติศาสตร์ที่ดี คือการสอนให้เราสามารถวิเคราะห์เหตุการณ์ในอดีต ที่ส่งผลต่อความเป็นอยู่ คือของประเทศชาติของเราในวันนี้ รวมทั้งตระหนักรู้ด้วยว่า ถ้าหากบูรพกษัตริย์และบรรพชนของเราไม่ได้ทำสิ่งดีงามหลายๆอย่างในอดีตที่ผ่านมา ประเทศชาติของเราจะเป็นเช่นไร คนที่ไม่รู้เรื่องราวในอดีต อันเป็นคุณแก่ชาติแก่แผ่นดิน ย่อมไม่มีสำนึกกตัญญู ไม่มีความรักชาติรักแผ่นดิน แต่จะมีทัศนคติชังชาติ ชังวัฒนธรรมที่เป็นอัตลักษณ์ของชาติ รวมทั้งชิงชังระบบการปกครองของเราที่เป็นอยู่ในเวลานี้ การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ คือการเรียนรู้อัตลักษณ์ของความเป็นไทยด้วยความภาคภูมิใจและกตัญญู การที่ทหารตระเวนสอนประวัติศาสตร์ จะทำให้คนเข้าใจความเป็นมาในอดีตที่เป็นรากเหง้าของความเป็นไทย การพัฒนาของบรรพชนในอดีตได้เป็นพื้นฐานที่แข็งแกร่งมั่นคง ให้คนรุ่นหลังเดินหน้าพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ความเข้าใจรากเหง้าที่ถูกต้องลึกซึ้ง ย่อมทำให้เราภูมิใจในความเป็นไทย และพร้อมที่จะดำรงรักษาเอกลักษณ์ของความเป็นไทย ให้เป็นเสน่ห์ของประเทศ ร่วมมือกันสร้างความมั่นคงให้ประเทศ รักษาอธิปไตยของชาติให้สมกับที่บูรพกษัตริย์และบรรพชนของเรา ได้มุ่งมั่นพัฒนาประเทศของเราให้เจริญรุ่งเรืองตลอดมา การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่ถูกต้อง จะเป็นแรงบันดาลใจที่จะทำให้เราเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศ มีสำนึกรักชาติ เป็นทรัพยากรมนุษย์ที่ดีของประเทศชาติ ประพฤติตนอยู่ในทำนองครองธรรม เข้าใจคำว่าวัฒนธรรมที่ประกอบด้วยวิถีชีวิต ขนบธรรมเนียมประเพณี ความเชื่อค่านิยมที่ดีงามของความเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศ เราสามารถสรุปได้อย่างชัดเจนว่า การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่สอนโดยทหารที่รักชาตินั้น ย่อมดีกว่าการเรียนรู้เรื่องราวของประเทศ ด้วยข้อความที่บิดเบือนจากคนสอนที่ชังชาติ และยัดเยียดทัศนคติที่ผิดๆให้แก่เยาวชน จนทำให้เยาวชนส่วนหนึ่งกลายเป็นคนชังชาติ ที่ปฏิเสธความงดงามของความเป็นไทย และไม่มีความกตัญญูต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และบรรพชน ดังนั้นใครมันจะน้ำลายฟูมปาก หรือจะกระอักเลือดตายก็ช่างมันเถอะ เรามาช่วยกันสอนประวัติศาสตร์ที่ถูกต้องให้เยาวชนของเรารักชาติ และมีความกตัญญูกันเถอะ ยังไงมันย่อมดีกว่าที่เราจะปล่อยให้เราถูกครอบงำโดยคนที่ชังชาติ ที่มีพฤติกรรมเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ เรามาช่วยกันทำให้เต็มที่ ทำกันอย่างเข้มข้น ให้กำลังใจทหารที่ทำโครงการดีๆนี้ขึ้นมา แม้ว่าเริ่มต้นตอนนี้อาจจะสายไป แต่ก็ดีกว่าที่พวกเราจะไม่ทำ แล้วปล่อยให้พวกชังชาติทำอยู่ข้างเดียว กระทรวงศึกษาธิการควรจะเร่งรัดพัฒนาการสอนประวัติศาสตร์ให้เป็นไปตามหลักการที่ว่า สำนึกประวัติศาสตร์คือสำนึกของความรักชาติ เราจะละเลยเรื่องการปลูกฝังความรักชาติ ความกตัญญูต่อแผ่นดิน ผ่านการสอนประวัติศาสตร์มานานแล้ว อย่าปล่อยให้เยาวชนของเราถูกครอบงำโดยกลุ่มคนที่ไม่รักชาติรักแผ่นดิน และกล่าวหาว่าการสอนประวัติศาสตร์เป็นการโฆษณาชวนเชื่อ ให้ผู้คนหลงรักสถาบันพระมหากษัตริย์อีกต่อไป อย่าให้คนที่บิดเบือนประวัติศาสตร์ ใช้วาทกรรมว่าจะเล่าประวัติศาสตร์ใหม่ ภายใต้ชื่อประวัติศาสตร์ภาคประชาชน เพราะมันคือประวัติศาสตร์ทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของดอกเตอร์เสรีวงษ์มณฑามานำเสนอเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty